หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์
พริก มะเขือขิงข่าตะไคร้ เราไม่ต้องไป ซื้อที่ตลาดปลูกให้งามไม่ให้มันขาดปลูกให้งามไม่ให้มันขาดเก็บมาใส่ถาดเอาไว้กินเอาไว้กิน เลือกเด็ดเอาตามชอบใจ อยากได้ก็ไปสวนครัวกินอะไรก็ไม่ต้องกลัวกินอะไรก็ไม่ต้องกลัวจะกินแกงเผ็ด ยำเห็ด ตำถั่วมีผักสวนครัวไม่ต้องกลัวอดตาย
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ อารีโพธิสมภารค่ะ จิตอาสาแพทย์วิธรรมขอนแก่นค่ะ
จิรพงศ์วสุวิภาครับจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับผม
เอา
สำหรับเมนูวันนี้นะครับผมเราก็จะมาพบกันกับเมนูง่ายๆนะครับก็คือสลัดผักผลไม้นะครับผมซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีสองส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของน้ำสลัดนะครับก็จะประกอบไปด้วยถั่วทองนะครับต้มผสมกันกับมันฝรั่งนะครับผม อ่านะครับแล้วก็
จะเป็นถั่วถั่วลิสงถั่วขาวถั่วอะไรก็ได้นะคะ
ถั่วลิสงหรือถั่วขาวหรือถั่วอะไรก็ได้นะครับผมสามารถปั่นได้เป็นน้ำ ทำน้ำสลัดได้แล้วก็จะมีส่วนประกอบอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือสับปะรดนะครับผมแล้วก็น้ำมะขาม นะครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็น สูตรส่วนที่หนึ่งนะครับก็คือน้ำสลัดนะครับที่เราจะทำกันส่วน สลัดที่เราจะมาทำวันนี้นะครับเราก็จะมีหลายหลากหลายผักนะครับ และผลไม้นะครับก็จะมีผักสลัดนะครับผักกาด
ผักบุ้งก็ได้
ผักบุ้งนะครับผมแล้วก็โสมไทยนะครับ
ค่ะ ออมแซบ
มะละกอ นะครับอ่อมแซบอัญชัน
ค่ะแล้วก็มีอัญชัน
นะครับผม
มะละกอเส้น
อ่าแล้วก็มีมะเขือเทศมีแตงไทยนะครับแตงกวา
แตงกวา
อ่าแครอทแครอทนี้เราก็ต้มสุกก่อนนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เป็นมันและก็แล้วก็มันเทศนะครับที่ต้มแล้วแล้วก็มีข้าวโพดต้มนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สองก็คือตัวสลัดที่เราจะเอาไปรับประทานได้นะ
ข้าวโพด มัน มันเทศ
ค่ะสีสันสวยงามเลยนะคะ
ครับ ครับผม
สลัด
ผัก
อ่าทีนี้เราจะมาดูวิธีการนะครับทำน้ำสลัดนะครับเราก็จะนำ
หาได้
ถั่วทองกับมันฝรั่งที่เราต้มไว้นะครับผมลงไปปั่นนะครับผม
ตอนที่เราต้มต้องใส่เกลือใส่อะไรไหมคะ
เราจะปรุงที่
เราเราจะมาปรุงตอนเราปั่นเนี่ยแหละครับ
อืมต้มเฉยๆนะคะ ไม่ได้ใส่เกลือ
<laughs> ครับไม่ได้ใส่นะครับ
เราทำครั้งเดียวแล้วก็เก็บใส่ตู้เย็นเราไว้ทานวันไหน
อืม
วันต่อวันก็ได้นะคะ
เก็บใส่ตู้เย็นทานได้
น้ำสลัดนี้เราจะสามารถเก็บไว้ได้เจ็ดวันเลยนะครับผมใส่ตู้เย็นไว้นะครับ
อ๋อค่ะ เจ็ดวัน
คือถ้าน้ำสลัดนี้แล้วแต่เราชอบเปรี้ยวเราก็ใส่สับปะรดใส่มะนาว
เหมาะสำหรับคนที่ อยากลดน้ำหนักด้วยเนาะ
ใส่มะนาวเพิ่ม
ใส่มะขามเทศเออมะขามเปียก
อืม
เปียกกัน
เนี้ยค่ะ ใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลนิดนึง แต่ของเราก็จะเป็นหวานธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครชอบมันๆก็ใส่ข้าวโพดเข้าไปปั่นด้วยกันก็ได้
แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ
ค่ะ
อันนี้เราก็จะ ตวงมา
ใส่ไปพร้อม
ครับตวงมาปริมาณพอดีแล้วสำหรับการทำนะครับผม
ค่ะ อืม น้ำมะขามเปียกเปียกอย่างเดียว
ครับผมน้ำมะขามเปียก
มันจะให้รสเปรี้ยวมันจะนุ่มนวลกว่าที่เราใช้มะนาว
ค่ะ
ถ้ามะนาวมันก็จะเปรี้ยวจี๊ดอะไรเงี้ย
ค่ะ
สำหรับการปั่นนะครับเราก็จะปั่นเป็นระยะระยะนะครับเราจะไม่ปั่นต่อเนื่องไปนะครับเพราะว่าเราไม่อยากให้ความร้อนของมอเตอร์เข้าไป ในน้ำที่เรา น้ำสลัดที่เราทำนะ
ค่ะ
อ่า
มันคงที่เป็นแบบไหน
อ่านะครับแล้วเราก็จะปรุงรสนะครับ
ค่ะยังไม่เกลือ
ด้วยเกลือนะครับ
เนื้อเขา
ดอกเกลือทะเลใช่ไหมคะ
ครับผม
ที่จริงถ้าเรากินเพื่อสุขภาพเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะ
อืม
น้ำตาลเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเคครับ
เพราะว่ามันจะได้ความหวานของพวกนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
อ่า ถ้าเรามีผลไม้ที่หวานมากนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่ ปรุงรสอะไรอีกก็ได้นะครับ มันก็จะรสชาติพอดี
อืมค่ะ
อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะชิมนะครับผม ชิมรสชาติ
เอ๊ะพิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่ ที่ใหม่ เครื่องใหม่เลยเนี่ย สิ่งแรงมากเลย ต้องตัดออกไป ไม่ไม่ไม่ ใช้มันข้นมากเลยอืมใช่ข้นมาก
อ่า โอเคนะครับ รสชาติเยี่ยมมากเลยนะครับ
<laughs> อ๋อท่านผู้ชมคงจะสนใจอยากไปทำแล้วนะคะเนี่ย
เอาออกไปปรุงข้างนอกเลย
ครับผม
สลัดสุขภาพปลอด
ทำแป๊บเดียวค่ะไม่นาน
ไขมัน
แล้วเราก็จะเทลงภาชนะนะครับสามารถเก็บไว้ได้นะ
ทราน ปลอดครีมเทียม
ค่ะ
ครับ ในตู้เย็นก็อยู่ได้เจ็ดวันเลยนะครับ
ค่ะอยู่ได้เจ็ดวันเก็บไว้ในตู้เย็น
ถ้าใครชอบน้ำน้ำไม่ไม่ข้นก็เอาต้มน้ำอุ่นมาผสมนิดนึงก็ได้ค่ะ
ค่ะ โห
อ๋อ ครับผม
ประหยัดปลอดภัยมีประสิทธิภาพด้วย
อ่าลองชิมดูค่ะเอาไปเนี่ย
อ่ะ
อ่ะลอง
เอาเป็นถ้วยเล็กๆหน่อย
คลุกใส่ ถ้วยนะคะ อ่าทีนี้เราจะ
ว้าวพัฒนาไปว่าดูตอนนี้
สีสันสวยงามเราได้ประโยชน์โดยตรงจาก
โอ้ยบอกเขาอยู่นี่
พืชนะคะ
บอกเขาอยู่ว่าใส่
สารสีเขียว
สลัด ใส่ทุกสี
สีแดงสีเหลือง
สีน้ำเงิน
สีม่วง
อ่าค่ะสีม่วง
สารอนุมูลต้าน
ค่ะ
มีสาร สารต้านอนุมูลอิสระด้วย
ค่ะ วิตามินซี
วิตามินซี ผักก็เก็บ
อืม ค่ะผักก็สด
จากในสวนผักก็สด
อ่า
ปลอดภัยจากสาร
นะครับ
ผักให้ผักให้ผักให้
เคมียาฆ่าแมลงด้วย
เหนียวมากเลย ว้าว
อืม
โอเค
อ่า
รับประทานได้เลย
ค่ะพร้อมรับประทาน
ครับผม
ยอด
น่าทานมากเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจเมนูสุขภาพนะครับ สำหรับวันนี้ก็ สลัดนะครับ ผักและผลไม้เพื่อสุขภาพนะครับผม ก็จะสามารถดูแลสุขภาพตัวเองได้นะครับผม
ค่ะเจออ่า
ครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมครัวหมอเขียวในวันนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ก็สามารถ ติดตามได้นะครับผมทั้งช่องทาง YouTube นะครับ หรือทาง หมอเขียว ดอท เน็ต นะครับผมก็ขอเชิญรับชมกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ครัวหมอเขียวก็ต้องขอ จบลงเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับ
สาธุ
พริก มะเขือขิงข่าตาไคร้ เราไม่ต้องไป ซื้อที่ตลาดปลูกให้งามไม่ให้มันขาดปลูกให้งามไม่ให้มันขาดเก็บมาใส่ถาดเอาไว้กินเอาไว้กิน เลือกเด็ดเอาตามชอบใจ อยากได้ก็ไปสวนครัวกินอะไรก็ไม่ต้องกลัวกินอะไรก็ไม่ต้องกลัวจะกินแกงเผ็ด ยำเห็ด ตำถั่วมีผักสวนครัวไม่ต้องกลัวอดตาย คราวโลกเลวร้ายทุกทน ชีวิต ผู้คนเดือดร้อน